ณเดชน์ and คิมเบอร์ลี่ พระนางคู่ซี้ที่กำลังจะแต่งงานซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ลุ้นทั้งละครที่โคจรมาร่วมกันในรอบสิบปี สืบลับหมอระบาด และลุ้นงานวิวาห์ที่ หมาก and คิม เตรียมบินลัดฟ้าไปเข้าพิธีที่ประเทศอิตาลีในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ใจนี้ ชี้คิม น่าจะอยู่อิตาลีแล้วครับ พี่แบร์แซว ตอนนี้เรียบร้อยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ คิม คอนเฟิร์มขาเผือกอย่างเราก็อยากรู้แล้วว่าความคืบหน้าของงานวิวาห์หมากคิมไปถึงไหนแล้ว รอแต่งงานอย่างเดียวค่ะ ทำตัวหัวโล่งโล่งชิวๆดูแลตัวเองปกติแค่กินดีหน่อยกินคลีน แต่ก็ไม่มีอะไรพิเศษ เครียดไหม ช่วงแรกเครียดค่ะ ตอนนี้ไม่แล้วรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ตื่นเต้นมากค่ะ ส่วนสักขีพยานตั้งแต่เริ่มปลูกต้นรักก็ปลื้มปริ่มมาก ดีใจครับ มาถึงวันที่สองคนต้องการกันและกัน การที่เขาบอกอยากให้เราไปอยู่ในวันสำคัญของเขามีความหมายกับเรามาก ถ้าเพื่อนมีความสุข เราก็มีความสุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ขอให้ราบรื่น พี่แบร์กอดให้กำลังใจ คิมชื่นใจในมิตรภาพสุดๆ ส่วนคู่ เอ็น วาย ณเดชน์ ยาย่าก็หวานไม่แพ้กันนะคะ เพิ่งขอแต่งงานกันไปหมาดหมาดเจอคิมแฉพี่แบร์ปล่อยโป๊ะตั้งหลายรอบ ทำไมถึงต้องไปขอจุดนั้นที่เรียกว่าอ่างอาบน้ำราชินี ธรรมดาโลกไม่จำครับ เราอยากให้เขารู้สึกว่าเราจะเป็นอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาไปตลอดชีวิต จะเป็นความรักที่โอบอุ้มย่าตลอดไป ชั่วนิรันดร์ค่ะ ฉันที่เติมเน็ตมาดูเขารักกัน ไหนๆก็อิจฉาแล้วกลั้นใจฟังไปถึงจุดพีค จะมีลูกเลยไหม น่าจะ สองถึงสาม ปีค่ะ อยากมีลูกชายหรือลูกสาว จริงๆตอนแรกอยากมีลูกชายค่ะ แต่พอเจอน้องแอบิเกลแล้วเปลี่ยนใจ พี่แบร์ล่ะ คิดว่าน่าจะเที่ยวก่อนครับ ส่วนตัวอยากได้ลูกสาวมีลูกชายคนโตก่อนแล้วมีอีกสักสองคน เขาอยากมีทีมฟุตบอลถามย่ายัง คิมแซว ติดตามเรื่องราวกันต่อใน สามแซ่บ วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงสิบห้าช่อง สาม เอช ดี และชมย้อนหลังได้ที่